อัปเดตมาสก์โคลนที่ชอบนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะเลย เป็นตัวไหนไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพิกุลแฮมนะคะ ก็วันนี้นะคะพิกุลจะมารีวิวมาสก์ของแบรนด์ MACCHA นะคะ คือแบรนด์นี้เนี่ยพิกุลเริ่มใช้สกินแคร์ของเขามาก่อนค่ะ คือ feel อ่ะมันจะแบบเป็น feel ญี่ปุ่นนิดนึงนะทุกคนแล้วสกินแคร์ครีมเขาดีมาก คือพิกุลลองใช้แล้วแบบเฮ้ยชอบมากเคยรีวิวใน Twitter ไปแล้วครั้งหนึ่งเนื้อมันแบบเกลี่ยง่ายมากๆเลยนะทุกคนแล้วก็ให้ความชุ่มชื้นได้ดีในตัวครีมนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวมาสก์โคลนกันนะคะ ซึ่งพี่กุลมีปัญหาสิวแบบที่เพื่อนๆมีแหละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสิว เรื่องผิวแห้ง เรื่องผิวแบบมีรูขุมขนกว้างก็มีเนี่ยทุกคน แล้วก็สิวเซียนก็มี คือเราเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาสิวแทบทุกแบบเลย ถึงแม้ว่าจะรีวิวสกินแคร์เยอะหรือว่าจะใช้สกินแคร์เยอะมากๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่กูรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะ การที่เราแบบมีสิว มีสิวเซียน มีรูขุมขนกว้าง คือมันไม่ได้เป็นเรื่องแย่ขนาดนั้นทุกคน คือถ้าเราเป็นแล้วเราก็แค่หาวิธีมาทำยังไงให้มันดีขึ้นแค่นั้นเอง พี่กูรู้สึกแบบนั้นนะแต่วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงมาร์คที่ช่วยจัดการเรื่องสิวนะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่พี่กุลแบบชอบตัวนี้มากๆเลย ตอนแรกเลยนะ ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะที่จะทดลองใช้นะทุกคน คือมันสืบเนื่องมาจากว่าที่พี่กุลเนี่ยไปดูรีวิวใช่ไหมไปดูรีวิวว่ามันมีคนรีวิวว่ามาร์กตัวนี้สามารถบอกเราได้ว่าผิวเราอะสภาพเป็นยังไง คืองงอะว่าแบบฮะยังไงนะ คือมาร์คโคลนจะบอกเราได้ด้วยว่าผิวแต่ละจุดของเราเป็นยังไง พี่กุลก็เลยตัดสินใจลองใช้นะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยอธิบายเรื่องการใช้มาร์กแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตัวนี้นะคะเป็นของแบรนด์MACCHAและมีจุดเด่นยังไงบ้างเนาะสำหรับMACCHAตัวนี้นะคะ เขาจะเป็น Natural Detoxifying Clay Mask นะคะ แล้วก็ส่วนผสมของเขาเนี่ยจะมีตัวชาเขียวอูจิเนาะที่มาจากประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วก็จะมีพวกแบบสารสกัดจากธรรมชาติอีก 11 อย่างเลยนะคะ นอกจาก ingredient ที่เป็น natural active ingredient 11 อย่างนะคะ เขาก็จะมีอีก 9 อย่างที่ไม่มีนะทุกคน สิ่งที่ไม่มีเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราใช้มันอาจจะทำให้เราระคายเคืองผิวได้นะคะ เช่นตัว mineral oil นะคะ ตัวนี้ก็ไม่มี แอลกอฮอล์ไม่มีเหมือนกันเนาะ พาราเบน SLS การบูน เมนทอลนะคะ ไม่แต่งสีด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ไม่มีซัลเฟตด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ สิ่งที่พี่กุลชอบมากๆเลยนะคะ ของมาร์คตัวนี้เนี่ย มันมาจากการที่เราไม่ต้องผสมเองค่ะทุกคน เคยไหมคะที่ใช้มาร์คโคลนแล้วเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะต้องเอามาผสมกับน้ำเปล่าเนาะ แต่พี่กุลไม่ได้ชอบผสมเองเท่าไหร่ทุกคน คือมันก็สนุกดีตอนผสมอะแต่ว่าเวลาที่ตักออกมาจากถุงบางทีมันเป็นผงๆนะคะ มันก็อาจจะปลิวบ้างเลอะโต๊ะบ้างอะไรแบบนี้เนาะ แต่คือตัวนี้ทุกคนในมาร์คในซองที่เขาให้มาเนี่ยเขาผสมมาเรียบร้อยแล้ว มันเป็นโคลนที่แบบพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็กลิ่นเนี่ยละมุนมากๆ คือเรามาร์กแล้วเราจะรู้สึกได้ถึงความผ่อนคลายเลยค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวพูดพร่ำทำเพลงกันไปเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตอนมาร์กกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับวิธีใช้มาร์กตัวนี้นะคะ ก็ ง่ายๆเลย step แรกอย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะมาร์กเนี่ยเราจะต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ หลังจากที่ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็เช็ดหน้าให้หมาดๆแบบว่าไม่ได้เปียกโชกนะทุกคน เราก็แค่ทามาร์คโคลนชาเขียวเนี่ยให้ทั่วหน้านะคะ อย่าลืมมาร์กหนาๆปิดเนื้อผิวไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าตัวนี้เนี่ยจะทิ้งส่วนใหญ่นะ เวลาที่เขาแนะนำให้ทิ้งไว้นะคะ เวลาที่เราทาเสร็จให้พอกหนาๆนิดนึง แล้วก็เวลาที่ควรจะทิ้งไว้เนี่ยจะอยู่ที่ 10-15 นาทีนะคะ จะดีจะร้ายยังไงนะคะ อย่าเกิน 20 นาทีนะคะทุกคนส่วน step ที่2นะคะ หลังจากที่เราทามาร์กเสร็จแล้วนะคะ ก็แค่รอแห้งค่ะทุกคน แต่ว่ามันดีมากๆ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่แตกเป็นผงๆนะคะ หลังจากที่มาร์กแห้งแล้วเนี่ย เขาจะเกาะอยู่บนหน้าเราค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเทคโนโลยีที่แบบว่าช่วยทำให้ฟิล์มบนผิวหน้าของเราเนี่ยมันไม่แตกนะคะ ถ้าเกิดใครเคยใช้มาร์กโคลนที่แบบทาเสร็จแล้วแห้งแล้วแล้วแตกระแหงเป็นแผ่นๆออกมาบอกเลยว่าจะไม่เกิดกับตัวนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นฟิล์มเคลือบผิวเราไปเลยค่ะ ก็คือไม่ร่วงแน่นอนนะ สามารถแบบมาร์กแล้วก็ไปทำอะไรอย่างอื่นได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ step ที่2อย่างที่บอกไปเนาะหลังจากที่เรารอให้มันแห้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปล้างหน้าค่ะทุกคน หลังจากที่ล้างหน้าแล้วเนี่ยพี่กุลรู้สึกเลยว่าตัวนี้ล้างง่าย คือเป็นมาร์คโคลนที่ล้างง่ายมากๆทุกคน บางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมาร์คโคลนอ่ะพี่มันชอบติดหน้ามันล้างยาก เพราะว่าแบบมันแห้งแล้วมันติด ตัวนี้ไม่เป็นนะทุกคนคือมาร์คแล้วแบบดีมากๆไม่ติดเลย คือมันแบบมันล้างง่ายอ่ะมันใช้สะดวกพี่กุลชอบมากๆนะคะ แล้วก็เวลาใช้เนี่ยคือเราสามารถไปล้างในห้องน้ำก็ได้หรือจะใช้ตัวสำลีค่ะ ชุบน้ำแล้วค่อยๆเช็ดก็ได้นะคะ คือได้ทั้งสองอย่างเลยออกง่ายเหมือนกันนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือ step ต่อไปก็จะเป็น step ของการบำรุงเนาะเวลาที่เรามาร์กหน้าเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเราล้างเสร็จปุ๊บเช็ดให้เรียบร้อยแล้วก็บำรุงได้เลยค่ะไม่ว่าจะใช้เป็นตัวครีมตัวเซรั่มตัวน้ำตบอะไรของที่เรามีอยู่นะคะก็สามารถบำรุงผิวต่อได้เลยทุกคนอยากจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันช่วยเรื่องผิวใสด้วยนะคะสำหรับใครเนี่ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมาร์กตัวนี้แค่ผิวมันใช้ได้อย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะคะคือไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งหรือผิวมันอะคือใช้ได้ทั้งคู่เนาะแต่ว่าเวลาหลังจากใช้แล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยพร้อมสำหรับการบำรุงผิวในขั้นตอนถัดไปค่ะขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะทุกคนที่บอกไว้ว่าตัวมาร์กตัวนี้เนี่ยเขาสามารถบอกได้ว่าผิวเราดีหรือไม่ดีมีปัญหาผิวตรงไหนบ้างนะคะเดี๋ยวพี่กุลจะให้ดูระหว่างที่พี่กุลมาร์กเสร็จนะคือมันมีแบบช่วงที่แห้งมันไม่เสมอกันทุกคนคือมีบางช่วงเนี่ยที่แบบมาร์กเนี่ยยังเปียกๆอยู่กับมีบางช่วงที่แบบมาร์กแห้งผากไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูความหมายกันนะคะว่าแต่ละจุดมีความหมายว่าอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับตัวที่มาร์คแห้งช้ากว่าบริเวณอื่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะแสดงว่าผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นได้รับสารอาหารเพียงพอค่ะ แล้วถ้าเกิดส่วนไหนนะคะที่ตัวมาร์กเนี่ยแห้งเป็นสีขาวเลยนะคะ มันจะหมายความว่าตัวผิวบริเวณนั้นเนี่ยมีผิวที่แห้งขาดความชุ่มชื้น มีสารอาหารผิวน้อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ต้องบำรุงผิวตรงนี้ให้เป็นพิเศษเลยค่ะ มาร์กมันจะเป็นจุดเล็กจุดใหญ่ไม่เท่ากันอะไรเงี้ย มันเกิดมาจากการที่มาร์กเนี่ยเขาดูดซับน้ำมันส่วนเกินบริเวณผิวพวกนั้นนะคะ จากที่แบบเรามีความมันส่วนเกินรูขุมขนกว้างไม่เท่าชับเนียบเนียนเนี่ยเขาก็จะดูดพวกน้ำมันพวกนั้นออกมาค่ะ บอกเลยว่าตัวฟิล์มบางๆที่เกิดหลังจากการที่มาร์คแห้งตัวแล้วเนี่ยมันจะเป็นความพิเศษของ MACCHA Clay Mask ตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยจะช่วยเรื่องการกระชับรูขุมขนแล้วก็ช่วยให้ผิวเราเนี่ยเนียนขึ้นด้วยค่ะ สำหรับความรู้สึกนะคะ หลังจากใช้มาร์กตัว MACCHA นี้ได้ประมาณ 3 ซองแล้วนะคะทุกคนพี่กูรู้สึกเลยว่าเวลาที่เราใช้อ่ะ feel ดีมากทุกคนคือบางทีเนี่ยพี่กุลอะทำงานเนาะแล้วแบบเราเป็นสาวออฟฟิศอย่างเงี้ยแล้วเราเหนื่อยใช่ไหมระหว่างวันเราเหนื่อยมากๆเราเครียดอะไรอย่างงี้เนาะบางทีเราไม่ได้แต่งหน้าด้วยนะทุกคนคือเราแต่งหน้าน้อยมากเพราะว่าแบบ work from home อะไรอย่างงี้เนาะแล้วทีเนี้ยพอตอนเย็นน่ะแล้วเราได้ดูแลตัวเองใช่ไหมคะได้แบบล้างหน้ามาร์กหน้าพี่ก็รู้สึกว่ามันช่วยให้เราผ่อนคลายอะนอกเหนือจากการที่สิวหายอะการใช้มาร์กตัวเนี้ยมันผ่อนคลายมากๆจริงๆทุกคนคือกลิ่นมันก็ดีแบบเนื้อสัมผัสมันก็ละมุนเวลาล้างก็ล้างออกง่ายแบบไม่ก่อให้เกิดความรำคาญเลยนะคะแล้วก็อย่าง1ซองเนี่ยเขาก็จะมีอยู่ที่ประมาณ10กรัมนะคะทุกคนแต่ว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ครั้งเดียวจนหมดนะคือเราสามารถแบบว่าพับแล้วก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะคือเก็บไว้ใช้ต่อได้เนาะคือถ้ายังไม่ได้เปิดอ่ะพี่กุลจะไม่ได้แช่นะคะแต่ว่าถ้าเปิดแล้วเนี่ยพี่กุลจะเอาไปใช้ในตู้เย็นเนาะเอาไปแช่ในตู้เย็นต่อแต่ว่าใครนะคะถ้าเกิดสมมุติว่ามีสิวแบบน้อยๆเราสามารถมาร์กเฉพาะจุดได้นะคะคือตอนนี้เนี่ยพี่กุลอ่ะมีสิวที่ตรงคางนะคะแล้วก็ตรงจมูกนะคะเมื่อคืนพี่กุลก็มาร์กไปแล้วเป็นแบบ feel มาร์กเฉพาะจุดทุกคนเพราะว่าเราอยากให้แบบสิวตรงนั้นมันหายนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากจะมาร์กทั้งหน้าก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคือเวลาใช้งานเนี่ยเขาให้ใช้ 2-3 ครั้งต่อ 1 อาทิตย์นะคะถ้าสมมติเรามาร์กทั้งหน้าเราจะใช้แบบ 2-3 ครั้งแต่ว่าถ้าเราแบบมาร์กเฉพาะจุดที่ตรงที่เป็นสิวเนี่ยเราก็อาจจะใช้บ่อยกว่านั้นได้นะคะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าหลังจากใช้ก็อย่าลืมบำรุงผิวนะคะให้ชุ่มชื้นเนาะโอเคสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซื้อนะคะเดี๋ยวพี่กุลเนี่ยจะใส่ลิงก์รายละเอียดทั้งหมดในการซื้อนะคะไว้ที่ description box ก็สามารถไปตามกันได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะใช้แล้วชอบเหมือนกันยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคนว่าแบบตัวไหนดีตัวไหนเด็ดของเขาอีกบ้างนะคะส่วนตัวเนี่ยพี่กุลมีใช้ครีมอยู่ด้วยนะคะแล้วก็ใช้ตัวมาร์กตัวนี้ของเขาแต่ว่าพี่กุลอะซื้อมาเป็นแบบนี้เลยซื้อมาเป็นกล่องเลยทุกคนตอนนี้ก็ยังมีเหลืออยู่นะคะคือ1กล่องเนี่ยเขาจะมี5ซองทุกคนพี่กุลใช้ไปประมาณ3ซองแล้วนะคะอีกซองนึงอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ตอนนี้ที่ถืออยู่ตรงนี้มีอยู่แค่ซองเดียวนะคะที่สามารถเอามาโชว์เพื่อนๆได้เนาะโอเคถ้างั้นนะคะวันนี้พี่กุลก็ขอลา ไปก่อนนะคะ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากพูดคุยเรื่องผิวเพิ่มเติมยังไง อย่าลืมเข้าไปพูดคุยได้ใน IG ของพิกุลนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใน IG นะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ